เอายัง
อ่ะเมื่อนี้ลุงสอมายกยอ มายกยอที่คลอง ยอโบราณ
ยอยักษ์โบราณ
<laughs> ยอยักษ์โบราณนี่ เขาดึงลงมา
ยอใหญ่มากนะ
ยอใหญ่มาก
ชายคลอง12
นู่น คลอง12มาดูว่ามีปลาไหม
โอ้
โอ้ ยออย่างไงด้วยพี่น้องเลย
โห ดึงยังไม่ไหว
ดูนะ ดูล่ะเหล็ก
โอ้โหนี่
เนี่ย
เหล็กนะเนี่ย
เหล็กทั้งนั้น
เหล็กถ่วงนี่เลยอ่ะ
เหล็ก ดึงลงมา
โอ้ถ้าหน้าฝนน่ะติดดีนี่
อืม
สวาย กับปลาเทโพตัวใหญ่ๆอย่างนั้นน่ะ
อืม
เฮ้ยเนี่ย พุดพุดขึ้นมาแล้วมาแล้วเห็นเปล่า
โอ้ มาแล้วมาแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยปลาอะไรนะ นี่ป่ะ
ปลาสวายใหญ่
ฮะ มันตกน้ำนะเว้ยโทรศัพท์ตกน้ำนะ ฮะ
นี่พี่น้องยอใหญ่ ยอใหญ่ ว่าปลาบ่มีว่ะพี่น้อง
โทรศัพท์ใหม่ตกน้ำนะ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไว้ก่อน
นี่ยอ
เดี๋ยวจะไปดู หรือจะโดไม่รู้อ่ะ พักก่อน ต้องปลูกแล้วนะ
<laughs>
พิธี
บ่มีปลาพี่น้อง
นี่
ฮะ
นี่
แต่ต้นไผ่เนาะ
ไหน เฮ้ยนี่มาดูใกล้ๆเนี่ย เห็นปลาวิ่งอยู่
เนี่ย กลัวตก
ฮะ
กลัวตก
อ้าวแล้วเมื่อกี้ปลาอะไรวิ่งอยู่
ไหนอ่ะ ไม่มี
นี่เราเห็นอยู่นะเมื่อกี้
<laughs>
เดี๋ยว เชือกไว้ก่อน
เคยได้ปลาไหมนะป้า
ได้ดิ
ไม่รู้มันไม่ติดไม่ได้ยก้
โอ
แขนมันไม่ค่อยดีมันยกเลย
อืม สรุปแล้วไม่มีปลา